เอาละขาดละพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf มาทำการหาตะโกแคระเหมือนเดิม เพราะว่ากระแสตอบรับดีมากเลยพี่น้องหลายท่านก็ มือใหม่โดยเฉพาะเน้นย้ำนะครับว่ามือใหม่ ทั้งสนใจซื้อแล้วก็สนใจดูวิธีการขุดวิธีการหา ซึ่งกว่าจะได้แต่ละต้นน่ะ นี่กว่าจะได้ถ่ายคลิปผมเดินมาแล้วรอบหนึ่งนะพี่น้อง ตะโกแคระหลายท่านที่ดูใหม่ๆอาจจะคิดว่า หายถ้าเป็นตะโกแคระใช้ได้หมดไหม มันก็ไม่ได้ใช้ได้หมดได้ทุกต้นหรอกพี่น้องมันก็ต้องดูฟอร์มดูความสวยงาม ความเก่าดูทรวดทรงมันด้วยบางต้นอ่ะ จะยกตัวอย่าง อย่างต้นนี้ใกล้ๆนี่ก็เป็นตะโกแคระมันเกิดในที่เป็นป่าหิน แข็งกันดารดำเก่าได้ ความเก่าความดำได้แต่รูปทรงมันไม่โอเค มันเป็นไม้พุ่มยืดยาวกระจัดกระจาย มันไม่สวย หาไม้เราก็ต้องหาที่มันสวยมีฟอร์ม มีทรง ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะมันดูรก แล้วเราก็มีการตัดแต่งช่วยด้วย ช่วยมันอะให้มันดูดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นไม้สไตล์โคนคู่เนี่ยจะเห็นว่ารอยผมตัดทิ้งไว้นะ นี่เอามีดฟันทิ้งไว้ เนี่ย อันดับแรกเลยหัวใจสำคัญของการหาไม้ที่จะไปทำบอนไซ ทำไม้แคระนะครับพี่น้องหาทรงมันให้ออกอ่านทรงมันให้ได้ก่อนว่ามันจะได้เป็นไม้ทรงไหนทรงอะไร แล้วเราก็ทำการตัดคุมคร่าวๆ ทำการคุมฟอร์มเพื่อที่จะ ลดการคายน้ำด้วยแล้วก็ กระชับพื้นที่เพื่อสะดวกในการที่เราจะขุด เนี่ยจะเห็นว่าผมจะ ตัดเอาส่วนที่คิดว่า ยังไงก็ต้องเอาออก ก่อนที่จะไป ขุดเซตแล้วก็มาคัดรายละเอียดกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะตัดแต่ง ตัดแต่งคร่าวๆ นี่นะครับพี่น้องหลังการตัดแต่งคุมฟอร์มไม้คร่าวๆแล้วจะได้เป็นไม้ประมาณนี้ เป็นโคนคู่แต่ยังไม่ได้ตัดกิ่งแบบเก็บรายละเอียดนะพี่น้องนะ อาจจะต้องมีการเอากิ่งทางนี้ออก ถ้าผมจะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้แต่ว่า ผมอยากที่จะขุดขึ้นมาดูก่อน เพื่อที่จะหาฟอร์มไม้ที่แท้จริงแต่ไม่รู้ว่าผมจะขุดได้สำเร็จไหมนะพี่น้องนะ ฟ้ามืดฝนตก ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะ ทรงก็ประมาณนี้ พุ่มก็กว้างพอสมควร แล้วก็เป็นป่าหิน จากการ เปิดหน้าดินดูพอสมควรก็จะมีรากอยู่ช่วงบนเลยพี่น้อง แล้วก็ตัดสินใจได้แล้วนะจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้ ถ้าหน้าไม้กิ่งนี้ต้องเอาออก เพราะอยู่ก็เกะกะมันจะปิดหน้าไม้ ไม่รู้จะคิดถูกคิดผิดเด้อ นี่ มันจะได้เปิดให้เห็นเป็นหน้าไม้ เอานี่ออกก่อนอันนี้จะเป็นสามลำ กลายเป็นไม้คนคู่ เปิดหน้าไม้ ก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้องนะจะได้เห็นโครงสร้างหน้าไม้กัน นี่ มันก็จะแยกพุ่มกันไม้โคนคู่จะแยกพุ่ม คืออันนี้ก็มาของต้นนี้อันนี้ก็ไปของต้นนู่น อันนี้จะดูกิ่งยืดยาวมาหน่อยเดี๋ยวเราจะตัดให้มัน กระชับเข้าไปอีก มันก็จะสะดวกในการขุดด้วยครับ แล้วเราก็ต้องไปสั่งรายละเอียดกิ่งใหม่สักหน่อยนึง แต่สำหรับไม้โครงสร้างป่าโจ้ป่าเนี่ยไม่ต้องตัดอะไรมันมากหรอกเพราะว่าอย่างที่บอก คนซื้อเขาก็อยากได้แบบไม่ต้องไป ทดคอต่อเขียงเพราะมันก็แตกต่างจากบอนไซสาย แบบ 100% นะพี่น้อง มัน เขาเรียกว่าไงล่ะมันก็ไม่ใช่บอนไซแบบ ทดคอต่อเขียงมาเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรเข้าลวด มันเป็นไม้แคระ หรือบางคนก็เรียกตะโกจบป่า คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเน้นการขุดให้ดูนะพี่น้องนะจะเน้นที่การ อธิบายให้ฟังเพราะว่ากลัวท่านที่กำลังหัดขุดตามดูคลิปผมแล้วจะคิดว่า ให้เป็นตะโกแคระแบบไหนก็ขุดมาแล้วก็ใส่กระถางจบเลยเป็นบอนไซอย่างนั้นไม่ใช่นะ มันก็ต้องเลือกต้องมีทรงของมันต้องมีกิ่งก้านมีตำแหน่งอะไรพอสมควร แต่ถ้าหมายถึงว่าการนำไปเลี้ยงนั่นอ่ะคือการ ไปแค่แบบเลี้ยงประดับ เลี้ยงตกแต่ง อยากได้ความเก่า แค่เป็นบอนไซแค่เป็นนี่ตะโกในกระถางประดับบ้านมันก็โอเคไงพี่น้องอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร อย่างนี้ก็เดี๋ยวกิ่งนี้ต้อง มีการคัดออกดีไม่ดีจะเหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวมาอธิบายกันต่อหลังจากผมขุดขึ้นมาก่อน โอ้โห ตัวทำลายเสียม ขุดเห็นรากแก้วแล้วพี่น้อง รากใหญ่ เจอรากใหญ่แล้วก็ตัดเหมือนเดิมอันนี้เราใช้เสียมกระแทกเลย เดี๋ยวผมจะใช้เสียมกระแทกเอาเลย เนี่ยถ้าพี่น้องสังเกตจะเห็นประกายไฟออกเลยเพราะว่าเสียมกระแทกหินแพรบแพรบเนี่ยหินแต่ละก้อนนะพี่น้องนะ มันเป็น ตะโกแคระส่วนมากจะขึ้นในป่าหินป่ากันดารอย่างนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ฟอร์มอยู่ประมาณนี้ โคนคู่ เอาละขาดละพี่น้อง การขุดก็ไม่ถึงก็เรียกว่า ยากมากแต่ก็ ท้าทายฝีมือ แต่โชคดีหน่อยที่ มันหลังฝนตก 3-4 วันดินมันกำลังเซฟตัวมันเลยดินเหนียวๆตุ้มไม่แตกแล้วก็ไม่แข็งเกินไป นี่ตุ้ม รากฝอยมี อยู่อ้อมข้าง นี่ เดี๋ยวจะมาทำการตัดตุ้มบางแล้วมานั่งหาทรงกันเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาทำการตัดตุ้มให้มันบางลง นี่ถ้าเป็นอีกป่าหนึ่งนะมันจะเป็นออกเป็นดินทรายใช้มีดฟันไม่ได้เลยป่าที่แล้วที่ผมพาไปขุดตะโกแคระ ต้นนั้นอ่ะ เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวจะต้องมีการปรับมุมปรับองศาหา อันนี้อยากโชว์ให้ดูว่าตุ้มไม่แตก เราจะแต่งตุ้มให้มัน บางเบากว่านี้สักหน่อยแล้วกัน คือมันนัก ถ้าเราไปอย่างเงี้ยมันนัก โอ้ลืมไปว่าป่าหินพี่น้องเอ้ยกรรไกรจะพัง ยอมสละมีดแล้วกัน ทำให้ตุ้มมัน สมดุลกับลำต้นด้วยนะพี่น้องนะ ถ้าจะทำอ่ะถ้าจะห่อตุ้มอ่ะ ไม่ใช่ว่า เอาแต่เล็กอย่างเดียวคือต้องดูให้มันสมดุลกันระหว่าง ต้นก็ ตุ้มด้วยแล้วก็ดู ที่สำคัญนะรากฝอย เราจะมาห่วงก็แบบตุ้มเล็กบางสวยแต่ว่าไม่มีรากมันก็ใช่ไม่ได้นะพี่น้องนะ สำหรับท่านที่กำลังหาคุดนะครับเนาะ ทางที่ดีอ่ะไม่ต้องคุดรักซื้อผมดีกว่า <laughs> เอาละ ว่าขอโทษหมวกคือมันมืด ฟิลเตอร์ไม่มี หลังการตัดตุ้มแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้องสำหรับบอนไซแคระไม่ใช่บอนไซแคระตะโกแคระตะโกโครงสร้างจากป่าโคนคู่ นี่ ได้ยินไหม ตะโกนแหกป่าแหกปากอยู่ในป่าจะได้ทรงโคนคู่ประมาณนี้นะพี่น้องนะ นี่ แต่ผมจะไม่รีดใบออกนะเพราะว่าเหนื่อยเดี๋ยวจะไปขุดต้นอื่น ได้โคนคู่ประมาณนี้สำหรับตะโกแคระตะโกโครงสร้างจากป่า นี่ ก็เหมาะสำหรับท่านที่ อยากได้ไม้ที่ มีโครงสร้างเร็วๆเนี่ย มีโครงสร้าง แบบว่าไม่ต้องไปทดข้อต่อเขียง ก็แบบไปรีดใบออกแล้วก็พอตีดแล้วก็ คือรีดใบแต่ผมจะเป็นคนรีดเองแต่ไปรีดที่บ้าน พอท่านเอาไปปลูกตีดก็ค่อยมาทำการเข้าลวดเข้าอะไรให้มันเป็นรูปเป็นทรง ตอนนี้มันก็จะได้เป็นทรงธรรมชาติ บางท่านก็บอกว่าชอบแบบนี้นะชอบทรงธรรมชาติเนี่ยเหตุผลที่ผมบอกว่า มันต้องมีการเลือก ไม่ใช่ว่าเป็นตะโกแคระแล้วมันจะเอาไปทำเป็นไม้โชว์ไม้กระถางได้ทุกต้นเด้อพี่น้องเด้อ เน้นย้ำนะ เดี๋ยวจะไปเห็นเป็นต้นไหนแคระก็คุดคุดคุดใส่กระถางแล้วนี่มันไม่ใช่ มันต้องมีทรงมีอ่านไม้ให้เป็น อย่างที่ผมบอกต้นคลิปอ่ะ คือ อย่างกิ่งเนี้ยมันบัง ถ้าเราเอาไว้มันดูเป็นพุ่ม มันก็จะไม่เห็นโครงสร้างไม้ ตุ้มอ่ะผมตัดหนาหน่อยนึงยอมรับว่าต้นนี้ตัดหนา ด้วยความที่มันเป็นโคนคู่นะพี่น้อง เนี่ย ถ้าผมตัดบางกว่านี้ ตัดตามนิสัยผมอ่ะ8 เซน 10 เซนผมจะเอาแค่นี้นะ มันจะกลายเป็นแยกต้นกัน ผมเลยต้องตัดหนาประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใช้วิธีเลี้ยงไปสักพักแล้วก็ เอาหน้าดินออกให้มันดูตุ้มบางลง เราสามารถแก้ไขได้แทนที่จะเอาแต่วิธีตัดตูดอย่างนี้ให้บางเราเปลี่ยนเป็นวิธีลื้อข้างบนออกลง เนี่ยลื้อออกอย่างเงี้ย ให้มันบางแต่ตอนเนี้ย ยังไม่ลื้อออกยังไม่เอาดินออกเพื่อต้องการ เนี่ยต้องการรากฝอยมัน เนี่ย คือให้มันหากินให้แข็งแรงก่อนให้รากพวกนี้มันออกแข็งแรงแล้วเราค่อยมาทำการลื้อ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะพี่น้องแข็งแรงติดดีแล้ว นี่ คลิปนี้ได้หนึ่งต้นนะพี่น้องนะ จะพยายามทำให้ มีสาระบันเทิง แต่บางทีมันเหนื่อยมันก็บันเทิงไม่ออก เอาละคลิปนี้ก็ขอตัวพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ต่อไปนะครับเช่นเคยเขียว Korat Bonsai Farm KBF กับภารกิจตามล่าหาตะโกแคระ เดี๋ยวไปขุดต้นอื่นไปดูคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับผม พอต้มดูกันเยอะแยะบ่อยแล้วดูในคลิปเก่าๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ สวยสวย สวยหมดปีเขียวเอ้ย